ค่ะเรามาดูประเด็นการบ้านการเมืองกันบ้างคุณผู้ชมค่ะยังคงเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องออกมาชี้แจงหลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาตินะคะมีอยู่2ประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของการที่คุณทักษิณบอกว่าพร้อมออกมาเจรจากับรัฐบาลทหารแล้วหลังจากที่ตนเงียบมานานแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยค่ะคุณดอนปรมัตถ์วิทัยขออภัยค่ะคุณดอนปรมัตถ์วินัยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าคำสัมภาษณ์ของคุณทักษิณนั้นต้องดูกันเป็นเรื่องๆไปอย่างเรื่องของรัฐธรรมนูญก็มีทั้งประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวมีเรื่องของประเด็นนายกคนนอกเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมองว่าทุกประเด็นต้องพิจารณาอย่างละเอียดค่ะสำหรับคุณดอนเองก็ได้พูดคุยกับต่างชาติโดยตรงเลยนะคะเพราะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศต่างชาติหลายคนก็บอกว่าดีแล้วเพราะว่ามีเรื่องของการปราบปรามการทุจริตด้วยเนื่องจากต่างชาติให้ความสำคัญกับเรื่องคอร์รัปชันนะคะเป็นเรื่องฉุดรั้งความเจริญของประเทศก็จะเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีจุดดีหลายจุดใครที่คิดว่าหมวดไหนมาตราไหนไม่ดีก็ช่วยกันแก้ไขกันไปค่ะ
ค่ะส่วนที่บางฝ่ายออกมาคาดการณ์นะคะหลังจากที่อดีตนายกทักษิณออกมาวิจารณ์เรื่องของการเมืองไทยรวมไปถึงการร่างรัฐธรรมนูญนะคะคุณดอนบอกว่าต่อไป ที่มีกระแสจะมีกระบวนการล็อบบี้กดดันไทยอีกหรือเปล่าเรื่องนี้รัฐมนตรีต่างประเทศก็ย้ำเลยนะคะว่าเรื่องการเมืองในไทยการยกร่างรัฐธรรมนูญในไทยต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นเรื่องภายในที่ไทยพยายามจะหาทางพูดคุยทำความเข้าใจกันเองนะคะโดยกระบวนการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแล้วถือเป็นเรื่องดีซึ่งต่างชาติก็ต้องการให้เราพูดคุยหาทางแก้ไขปัญหากันเองอยู่แล้วเพราะไม่มีใครอยากจะเข้ามายุ่งนะคะส่วนผู้บัญชาการทหารบกค่ะพลเอกธีรชัยนาควณิชในฐานะเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเป็นเรื่องใหญ่ที่ตอนนี้สื่อมวลชนพบเจอกับแหล่งข่าวดับสุขนี่ต้องถามเลยค่ะทางพลเอกธีรชัยก็บอกนะคะว่าจากคำให้สัมภาษณ์ของอดีตนายกทักษิณคืออยากจะพูดอะไรก็ให้พูดไปเลยอย่าไปให้ความสนใจมากนักไปพูดเรื่องอื่นดีกว่าตอนนี้ประชาชนยังเดือดร้อนให้ไปช่วยกันดูแลเรื่องของภัยแล้งนี่น่าจะเหมาะซะกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้โหค่ะก็วกกลับมาเรื่องภัยแล้งเปลี่ยนเรื่องทันทีนะคะเอามาดูเรื่องภัยแล้งดีกว่าปัญหาระยะเร่งด่วนของไทยในตอนนี้แล้วก็ปัดเรื่องของที่จะให้ต่างชาติมาล็อบบี้ไทยนี่คงไม่มีนะคะทางรัฐบาลบอกแบบนี้